เปิดวาร์ปแฟนสาว บอสแดนเซอร์ลำไยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงไทม์ไลน์ก่อน ก่อนหน้านี้ก็คุณลำไยออกมาโพสต์นะว่าโสด จบกันด้วยดี กับปุ้ยแอลกอฮอล์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยปุ้ยก็ออกมาไลฟ์สดออกมาโพสต์ว่าโอเคเกิดจากปัญหาส่วนตัวที่สะสมกันมา แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขอโอกาสว่าจะคุยกับลำไยว่าจะปรับตัวอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็มีข่าวหลังจากนั้นออกมาว่าลำไยเนี่ยมีการคุยนะฮะกับแดนเซอร์ชายในวงนะครับสรุปก็คือบอสนะบอสคนนี้ล่าสุดลำไยก็ออกมา โพสต์อีก นะเป็นการชี้แจงเนาะเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับปุ้ยแล้วก็เรื่องของบอสเนี่ย ว่าจริงหรือไม่เริ่มเลยนะฮะคือลำไยกับปุ้ยเนี่ยเขาคบมาหลายปีก็มีปัญหากันแบบไม่เข้าใจกันนู่นนั่นนี่จนสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจแยกกันอยู่นะเพื่อทดลองว่าโอเคเราจะยังเป็นแฟนกันหรือว่าเลิกกันไปเลยถ้าใครเนี่ยจะคุยกับคนอื่นเนี่ยได้ทั้งคู่แหละลำไยก็เลยไปคุยกับบอสซึ่งเป็นแดนเซอร์ในวงคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยไม่รู้ว่าบอสเนี่ยยังไม่เลิกกับแฟนเพราะบอสเนี่ยชอบแบบมีปัญหาทะเลาะกับแฟนก็หลักๆก็เรื่องของการมาเต้นเนี่ยแหละเพราะมันต้องมีแบบใกล้ชิดยั่วยวน ก็ทะเลาะกันมาบ่อยๆบอสเนี่ยก็มาปรึกษาลำไยลำไยก็เล่าเรื่องความสัมพันธ์ตัวเองให้บอสฟังปรึกษากันไปปรึกษากันมา ก็เลยกลายเป็นความเห็นอกเห็นใจกัน แต่ว่าบอสเนี่ย ยังไม่เลิกกับแฟนแต่บอกลำไยนะตอนหลังว่าเลิกกับแฟนแล้วก็เลยมีการคุยแชทกันอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแฟนบอสครับมาเห็น นะแฟนบอสมาเห็นก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวต้องไปเคลียร์กันที่ค่ายไหทองคำผู้ใหญ่อะไรก็ต้องลงมา ฝ่ายแฟนบอสเนี่ยเรียก10ล้านบาท และจะให้จบเรื่องนี้ แต่ว่าทางค่ายไกลเกลี่ยไปไกลเกลี่ยมาจบที่2ล้านบาท สรุปก็คือลำไยกับบอสเนี่ยจะต้องเลิกคุยกัน แล้วก็บอสจะกลับไปคบกับแฟนแฟนจะไปเรียนต่อต่างประเทศ นะฮะมันก็เลยเป็นบทสรุปทั้งหมดออกมาแล้วตอนนี้เหมือนกับว่า คุณปุ้ยแอลกอฮอล์เนี่ย เขาก็ทราบเรื่องเนี้ยเรื่องที่ลำไยคุยกับบอสเนี่ยมาเป็นอย่างดี แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะปรับตัวแล้วก็ขอกลับมาคบกับลำไยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหสรุปได้เกือบ3นาทีอะสรุป อ่ะทีนี้ มารู้จักกับ คุณบอสแดนเซอร์ลำไยเนี่ยเขามี ช่องทางโซเชียล อย่าง Facebook เนี่ยมี2อันนะคืออันที่ เป็นงานเต้นกับอันที่เป็นส่วนตัวเนาะคุณบอสเนี่ย ก็คือเป็นนักเต้นฉายาเนี่ยบอสเอวหวานนะฮะ เอวมันหวานเจี๊ยบน้ำตาลเนี่ยมดเอยขึ้นจุ๊บจับจุ๊บจับนะ และอันนี้ก็คือแฟนของคุณบอสนะฮะชื่อว่าโมนิ โมนิสึกะ ก็ เป็นหญิงวัยรุ่นนะคือเป็นวัยรุ่นอายุน่าจะใกล้ๆเคียงกันคบกันมา สักพักแล้วนะครับส่วนอันนี้เป็น Facebook ของน้องโมนินะครับก็มีการ แชร์นู่นแชร์นั่นแชร์นี่แต่ละอันเนี่ย โอ้โห
นี่ครับ ทำไมแซะแฟนเก่าเรื่องเงินเขาไม่ได้อยากได้เงิน เขาโดนขู่
ทำไมบอสไม่ถูกให้ออกจากวงไปเลยบทสรุปก็คือบอสต้องอยู่ใช้หนี้ก่อนครับ หนี้อะไรก็ไม่รู้ก็อาจจะเป็นหนี้กับแบบทางค่ายสัญญาพันธะอะไร นะฮะแต่สรุปก็คือบอสจะไม่ยุ่งกับลำไยแล้ว แล้วก็จะกลับไปเป็นแฟนน้องโมนินะลำไยก็จะกลับไปเคลียร์ใจกับพี่ปุ้ยโอ้โห คือตอนเนี้ย มันออกมาเป็นข่าวอะมันก็เลยดัง แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันได้ข้อสรุปไปแล้วนะ